มวยสุดยอดเต็มรายการ อย่าพลาดอย่าพลาดกันทะลุ
เอาละครับ
18 18
มาลุ้นกันต่อครับบนเวที
ยกสามยกสาม
ที่ความมันรออยู่ ศอกของเพชรริมูล เอาละครับเข่าในของ ธนูทองนี่โอ้โหน่าเกลียดน่าชัง ดูครับ พยายามมาครับ โอ้เสียบซ้าย
ยกสามครับ
เพชรริมูลก็โต้เข่า
เพชรริมมูลธนูทอง
ตีไปทีนึง เอาแลกก่อนแลกก่อน ดูการขยับเดินของธนูทองเสียบซ้าย
ยกสาม
เพชรริมูลเดินขยับ
35,000
เขย่าตี ธนูทองโต้มา โอ้นะครับเข่าแหลมแหลมมายัดขวา โอ้เพชรริมูลก็เด้งสู้ เข่าซ้ายขวาธนูทอง เพชรริมูลโต้ด้วยเอาละครับเข่าสงครามเข่าสงคราม
นี่ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว สงครามเข่าเพชรริมมูล
เดินขยับเดิน
ธนูทอง
เปลี่ยนต่อครับ รายนี้เดินใส่อย่างเดียวครับเพชรริมูลวันนี้ เอาละครับเสียบคืนเอาธนูทองอย่ายุ่งอย่าช็อตนะ บอกว่าเราได้เรื่องนะธนูทอง
อย่านะอย่านะ
แกสู้
ดู ดูดูครับ
แกสู้ดีนะวันนี้เพชรริมูล
ใครจะอึดใครจะทนกว่ากัน
เอา ต่อย
อึดทนกว่ากัน
เอาเข่าซ้าย
ไล่ไล่
ธนูทอง
ยกสาม
เพชรริมูล เอาเพชรริมูล
อุ้ย อุ้ย
เอา
โอ้
โอ้โห
โอ้
คุณมาผมคืนคุณมาผมคืน
โอ้
มาติดหน้าไม่ติดหน้า เอาเสียงเชียร์
โอ้
เอาเสียงเชียร์ เสียงเชียร์จาก คุณป๋า วังบางหุ่น โอ
แดงนี่บุงไหมบางประคงน้ำเงินขี้เหล็กหนองเม็ก
้ แม่ บ้าดีเดือด
เอาแล้ว
โดนเป็นโดนนะ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
เพชรริมูล เสียบ ธนูทอง
โอ้โห
ธนูทองเพชรริมูล
โอ้โห
ธนูทอง ยัดขวามา
อุ้ย บีบหัวใจกองเชียร์
เอาแข้งขวาคืน ยัดซ้าย
โอ้
โอ้โหเอาแล้วครับเด้งตี ธนูทองขวางเอาไว้ เดินต่อครับเพชรริมูล โอ้นะครับ
ทีมงานไงเออ
ผู้ใหญ่ในนายลุ้นเพชรริมูลอยู่นะครับ
เอา ลุ้นลุ้นลุ้น้
โอ
เชียร์เชียร์ ยกสี่ยกสี่ครับ ยกสี่แล้วจ้า35,000เพชรเลียมมองธนูทอง
เอาละครับทีมงานจาก วังบางหุบปุกไหม เอาแล้วแข้งซ้าย เอาแล้วขยับเสียบเด้งตี แม่ ธนูทอง เดินเท เดินต่อครับธนูทอง เด้งตี เพชรนิโมนเสียบ เอาละครับธนูทองก็ เอา อย่าต่อเชือกอย่าต่อเชือก้
โอ ย
เอาละธนูทองเปิดเกมเดิน
ยกสี่
โอ้โหแข้งขวาไป
โอ้ย
โอ้โห โอ้
ไม่มีหยุดไม่มีหยุด
ดูครับ
ไม่มีหยุด
โอ้โหเพชรนิโมน เพชรนิโมน ธนูทอง
โอ้โหใส่กันไม่ยั้ง ใส่กันไม่ยั้ง
โอ้ โหนี
โอ้โห
้
ติดดาวไปเลยพี่น้องติดดาวไปเลยนี่ ยกสี่
เอาละครับขยับต่อครับ โอ้โห โอ้โห
ยกนี้มูลธนูทอง ยกสี่ 35,000โอ้ย เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้โห แม่ กลางปีกนะ
ยัง ตอนนี้ยกสี่เท่านั้น
เอาละครับ โยกเข้าไป ต่อยขวา วางแข้งขวาโอ้
โอ้ย
ธนูทองตีตี เพชรนิโมน จับโยกมาตีคืน เอาละครับขยับมา คู่นี้
โอ
สุดยอดมวย้คู่เอกครับโอ้
ปรบมือปรบ
ต่อไป เพชรนิโมน
มายกสุดท้ายแล้วครับ
ยังคงขยับต่อครับเพชรนิโมน
เพชรเนียมมูลธนูทอง
ธนูทองวางแข้งซ้ายมาขวามาเจอโต้เหมือนกันครับซ้ายไป เพชรนิโมน ขวาแ
โอ้โห ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
เอาละครับ
35,000
อ้าวปลายเท้าครับ โยกต่อโยกขยับต่อครับเพชรนิมูล ธนูทองตั้งรับอยู่วางขวาคืนมา
เออ
คุณทีผมที มวยไทยนี่มีหลายองค์ประกอบนะครับ
เออ
ลูกหนักแรงลูกชัดเจน
เพชรนิมนต์ธนูท้องเข้าสู่ปลายยกสุดท้าย
โอ
เอาให้ชัดๆเอาให้ชัดเจนครับ ยกสุดท้าย
โดยเฉพาะมวยไทย5 ยกนี่ ต้องดูหลายๆอย่างครับ
ใช่ มีโอกาสทำได้ก็ต้องทำนะคะ
โอ้โห ขึ้นบนเลยทีเดียว เอา
ยกสุดท้าย
อ้าวผู้ใหญ่จะเป็นไงยังอยู่ เอาละครับ อ้าว คุณทีผมที
โอ้ ใส่กันยันยกสุดท้าย ชื่นชมทีมงานทั้งสองฝั่งนักมวยทั้งสองท่าน ไม่ว่าจะเป็นเพชรนิมนต์หรือ ธนูทอง
เอาละครับ
สงครามส งบจบลงแจกใจให้กัน นี่น้ำใจนักกีฬากีฬาของลูกผู้ชาย
ไม่ว่าใครแพ้ชนะครับต่อยกันสนุกครับคู่นี้
สนุกชื่นชมทั้งคู่นะคะ
ต่อยกันมันเร้าใจทีเดียว
ขอบคุณแพท
ไปที่ธนูทองศิษย์วรจักรครับ
ยินดีด้วยคร
คว้าชัยชันะไป
บ ให้กำลังใจเพชรนิมนต์ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วค่ะ